สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเดอะราชาแนลอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวนักแสดงหลายๆท่านที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่อง74นะครับไม่ได้ทําคลิปแบบนี้เนี่ยมาสักระยะหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนคอนเทนต์ในการทําคลิปไปแต่ว่ามีหลายคนนะครับผมเรียกร้องอยากให้ทาอยากให้พูดถึงเพราะว่าหมดสัญญากันเป็นล็อตเลยหลายคนมากๆนะครับประจวบเหมาะกับตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีคลิปอะไรจะลงด้วยนะครับก็ลองกลับมาทําดูแล้วกันถ้า อยากให้ทําคลิปแนวนี้อีกก็ดูกันได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้ายอดวิวน้อยเนี่ยอาจจะไม่กลับมาทำอีกแล้วอ่ะก็ว่ากันไปข่าวที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับผมเนะ่คือข่าวการหมดสัญญาของนักแสดงสีท่านของทางช่อง7สีนะครับผมเครดิตข่าวที่ผมหยิบยกมาพูดมาคุยนะครับผมบม,าม,าบมาจากทาง MGR ออนไลน์แล้วก็ทางคมชัดลึกนะครับพอยืมภาพในคมชัดลึกนะครับผมมาตั้งเป็นปกหน่อยละกันเพราะว่าเขาตัดต่อมาได้สวยมากๆเลยนะครับหรือเอาง่ายๆคือผมขี้เกียจตัดเองนั่นเองนะโอเคครับนักแสดงทั้งสีท่านน ับผมที่หมดสัญญาครก็ผมและไม่ต่อสัญญามี4ท่าน ได้แก่พอสสันมินพิชยาแซมมี่คราเวลและพิมพิมประภาซึ่งจะสิ้นสุดสัญญาในสิ้นปีนี้นะครับเอาจริงๆนะถ้าเราหลายๆคนเนี่ยมองเราไม่รู้หรอกครับผมว่านักแสดงหลายๆว่านักแสดงคนไหนบ้างที่จะต่อหรือไม่ต่อสัญญานะเพราะว่าบางคนเนี่ยโอ้โหงานน้อยมากๆเลยบางคนเนี่ยช่องป้อนละครให้เยอะมากๆหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยทำท่าจะไม่ต่อแต่ก็เอ๊ะมีการต่อมีละครเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไปอยู่ดีนะครับ คือเราไม่มีทางรู้อ่ะคนจะไปยังไงก็ไปนะแต่ว่าเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะว่าปัจจุบันงานอิสระม,มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมและนักแสดงใหม่ที่จะเข้ามาแทนเนี่ยก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับอะไปพูดไปคุยเกี่ยวกับข่า,ขาวนี้ก่อนละวกันว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับผมทางช่อง7เนี่ยเขาได้รอนจดหมายนะครับผมซึ่งเนื้อหาในจดหมายนะครับผมก็ไม่ได้มีการพูดถึงละครที่สร้างเรตติ้งไว้สูงสุดอย่างร้อยป่าบูเปกิสรีนกับบิ๊กเอ็มกิตริศนะครับผมที่ได้สร้างเรตติ้งไว้10.7เมื่อ่งโ วรนะครับที่ได้เรตติ้งและกระแสะตอบรับอย่างล้นหลามและล่าสุดละคร จากศัตรูสู่หัวใจที่ด้นางเอกซุปตาตลอดการอย่างอั้มพัชราภาได้กลับมาให้แฟนๆนได้หายคิดถึงประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างมิกทองริยาและทั้งนี้ณสิ้นปีจะมีนักสแสดงสิ้นสุดสัญญาได้แก่พอสรันมินพิชยาแซมมี่แคลเวลและพิมพ์มพิมประภาในการนี้ทางช่อง 7HD ขอขอบคุณนักสแสดงที่ได้ทุ่มเทในงานละครเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และเนื้อหาปิดท้ายก็จะประมาณว่าในในปีหน้าจะมีผลงานของใครบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่เวียที่มีละคร2เรื่องสองรถสแนวนะครับแล้วก็พระเอกอีกหลายหลายท่านนะครับผมที่ยังคงอยู่กับทางช่องเจสีรวมถึงนางเอกเยอะแยะมากมายที่ยังคงมีสัญญาอยู่แล้วก็มีผลงานกับทางช่องเจ็และนักแสดงใหม่หลายท่านด้วยนะครับจริงๆแล้วสําหรับผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนะที่แบบว่ามีนักแสดงที่หมดสัญญาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีให้เราได้เห็นอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับผมที่ไป หลายๆคนและนักแสดงบางคนเนี่ยโดนด่ายับเลย ว่าทางช่องเนี่ยป้อนงานให้เยอะแยะมากมายแต่ก็ไปอยู่ดีคือเอาง่ายๆมันเป็นเรื่องปกติแล้วะนะเหมือนคุณทํางานที่บริษัทบริษัทถึงอะแล้วมันมีอัตราจ้างอยู่มันหมดสัญญาคุณจะเลือกที่จะต่อสัญญาหรือคุณจะไปทํางานที่อื่นหรือคุณอยากจะไปเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองไปเปิดเป็นธุรกิจของตัวเองก็คืองานอิสระม,มันขึ้นอยู่กับการมองมันขึ้นอยู่กับมุมมองของชีวิตเราเส้นทางชีวิตเราอะว่ามันจะดําเนินไปแค่ไหนคงไม่มีเรื่องของบุญคุณอะไรอย่างนี้ที่หลายๆคนคิดนะเพราะว่าเราก็ทา งานเพื่อตอบแทนให้เขาเนี่ยได้ผลงานนั้นแล้วไงเรื่องของบุญคุณอะไรพวกนี้เนี่ยก็คงชดใช้ไปตั้งแต่ตอนที่ทำงานให้แล้วนะครับตัวของพอลสรันเองเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ละครเงียบไปก็คิดว่าจะไม่ต่อสัญญาแล้วแต,แ,ตแต่ก็อมีละครเรื่องวงเวียนหัวใจมาประกบผู้กับนางทิสานาซึ่งก็เป็นละครที่ส่งท้ายนะครับส่วนมิพิชยาเนี่ยที่มีละครกับโกวสินนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นการยืนยันว่าน่าจะเปลี่ยนนางเอกหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า มันอีกแค่เดือนกว่าเองแล้วก็มีข่าวออกมานาะหูว่ามินพิชยาเนี่ยจะไม่ได้เล่นประกบคู่ออกับโกวสินแล้วก็ต้องรอรุนว่านางเอกคนใหม่จะเป็นใครหรือจะเป็นมินไหมอันนี้ก็ร้องรอติดตามนะครับส่วนามิคาเวลเนี่ยรับละคร2เรื่องไปเลยอาจจะเป็นการยืนยันว่าอใกล้หมดสัญญาและอัดละครไปเลยก่อนที่จะหมดสัญญาทั้งเรื่องทะเลหลวงนะครับที่ประกบคู่กับมิททองรยากับอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องเพลิงปริศนานะครับที่ประกบคู่กับออมอัคพันธ์ซึ่งก็เป็นคู่ที่เขาเนี่ยเคยวนเวียนมาเจอกันอยู่แล้วนะครับผมและ พิมพิมประภาพิมพิมประภาเนี่ยละครที่เขาอัดถ่ายไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ปล่อยออกมาให้เราได้ดูติดๆดกันเลย3มเรื่องอย่างเรื่องรายสังคีตนะครับผมแล้วก็พรมพิศวาส์และล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็คือเงาบุญแล้วก็ไม่มีผลงานอะไรอีกนะครับซึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเป็นลางบอกเหตุอยู่แล้วว่ามีนักแสดงหลายๆท่านที่จะไม่ต่อสัญญาไม่ว่าจะเป็นเออละครยังไม่ป้อนบ้างละ่ะใช้เวลานาน,านมากในการอ่านบทในการเลือกละครเพราะอาจจะเป็นในช่วงที่จะต่อหรือไม่ต่อดี น่าจะรับละครดี้หรือเปล่าจะไปก่อนหรือจะอยู่ต่ออะไรอย่างนี้หรือแม้กระทั่งปล่อยละครของนักแสดงคนนี้ออกมาให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องประมาณว่าละครต้องอ่อนแอก ก่อนที่นักแสดงคนนั้นเนี่ยจะไปจากช่องนันเองนะครับมีหลายรางบอกเหตุมากนะครับผมแต่สรุปแล้วเนี่ยในอนาคตทุกๆคนก็คงต้องไปนะเพราะว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมีคลื่นลูกใหม่อยู่ตลอดนะครับผมก็คงจะยืนอยู่ยืนยงยืนนานไม่ได้นะสำหรับบางคนอาจจะมีแบบละครปีละเรื่องอย่างเงี้ยดาราบางคนก็คงอยู่ไม่ได้นะครับผมเขาก็แบบอาจจะอยากออกไปเผชิญโลกภายนอกไปแบบเป็นอิสระรับหลายๆงานหรือแม้กระทั่งไปประกอบธุรกิจส่วนตัวใช้เวลาให้เต็มที่ อย่างนักแสดงหลายๆท่านนะครับอันนี้ก็เคารพการตัดสินใจของนักแสดงแต่ละคนด้วยแล้วกันนะครับ <c oughs> ผมก็เป็นกาลังใจให้ <c oughs> ก็รอดูเส้นทางของพวกเขาเหล่านี้ <c oughs> ต่อไปในอนานคต <c oughs> ว่าจะมีผลงานอะไรให้เราได้รับชมนะครับแต่ผมคาดไว้เลยว่าทั้ง4ท่านนี้ต้องมีสักคนที่ไปโผล่คลับไฟเดย์ของพี่อ้อยพี่ช็อตนะเพราะว่าผมคิดว่านักแสดงอิสระเนี่ยยังไงก็ไม่พ้นที่ถูกดึงไปเล่นอย่างแน่นอนเพราะเห็นหลายๆคนละที่พออิสระปุ๊บอ่าต้องไปประเดิมเรื่องแรกคลับไฟเดย์อันนี้ต้องรอติดตาม เนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยล้กันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาคดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ